เริ่มโม่แข่งกันมาอย่างยาวนานถึง 4 เดือนเต็มสำหรับฟุตบอลรายการสีสันตะวันออกอุตสาหกรรมคัพครั้งที่ 3 ที่สนามเดอะพัฒนาสเตเดียม โดยเป็นการร่วมมือกันระหว่างจังหวัดชลบุรีสำนักงานท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดชลบุรีอำเภอศรีราชาและพัฒนาสปอร์ตคลับแอนด์รีสอร์ทเมื่อวันที่ 14 กรกฎาคม 2556 ก็เป็นวันกำหนดการแข่งขันรอบชิงชนะเลิศที่ทุกทีมต่างสู้กันจนถึงฝั่งฝัน โดยคู่ชิงที่ 3 เป็นการพบกันระหว่าง AS มิตซูบะพบกับมิตซูบิชิผลปรากฏว่ามิตซูบิชิเอาชนะไปได้ด้วยการดวลลูกที่จุดโทษ 6-5 หลังจากเสมอกันในเวลา 2-2 และคู่ชิงชนะเลิศเป็นการพบกันระหว่างไทยสมิธฮาร์เน็ต พบกับไทยสมิธอีสเทิร์นซีบอร์ดโดยทั้งคู่คาดหวังจะเป็นผู้ชนะในวันนี้ให้จงได้ เริ่มเกมไทยสมิธอีสเทิร์นซีบอร์ดของเกมได้เหนือกว่านาทีที่ 15 ไทยสมิธอีสเทิร์นซีบอร์ดก็มาพังประตูขึ้นนำจากกฤษณะวงศ์มงคลไทยสมิธอีสเทิร์นซีบอร์ดขึ้นนำ0-1หลังจากโดนขึ้นนำไทยสมิธฮาร์เน็ตก็เริ่มตั้งเกมบุกเข้าใส่จนถึงนาทีที่ 43 จากการสวนกลับเร็วจังหวะสุดท้ายเป็นสันทวุฒิท่าแร่ชาร์จบอลเข้าประตูไปทำให้ทั้งสองทีมเสมอกันไป1-1แล้วจบครึ่งแรกด้วยสกอร์นี้ ส่วนครึ่งหลังนาทีที่ 70 ไทยสมิธฮาร์เน็ตเกือบได้ประตูขึ้นนำจากการขึ้นเกมทางฝั่งขวาบอลเข้ามาทางจักรพงศ์วาลุลังยิงจังหวะแรกติดเซฟผู้รักษาประตูซ้ำอีกทีบอลไม่ตรงกรอบออกหลังไป จนเมื่อถึงนาทีที่ 89 ความพยายามของไทยสมิธฮาร์เน็ตก็เป็นผลเมื่อสันทวุฒิท่าแร่ได้รับพานทองจากเพื่อนร่วมทีมและเจ้าตัวก็เลือกยิงมุมได้อย่างเฉียบขาดทำให้ไทยสมิธฮาร์เน็ตขึ้นนำ2-1ท่ามกลางเสียงดีใจของเพื่อนร่วมทีมและแฟนๆในสนามเดอะพัฒนาสเตเดียมและจบเกมไทยสมิธฮาร์เน็ตเอาชนะไทยสมิธอีสเทิร์นซีบอร์ดไปด้วยสกอร์2-1คว้าแชมป์ฟุตบอลรายการสีสันตะวันออกอุตสาหกรรมคัพครั้งที่ 3 หลังจากนั้นเป็นพิธีปิดการแข่งขันฟุตบอลรายการสีสันตะวันออกอุตสาหกรรมคัพครั้งที่ 3 โดยมีนายคมสันเอกชัยผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีเป็นประธานในพิธีและมีนายทานทิพย์มีลักษณะผู้อำนวยการสำนักงานท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดชลบุรีและนายวิชัยสัมพันธรัตน์ และนางรุจิรพันธ์จึงรุ่งเรืองกิจรองประธานกรรมการบริหารสนามพัฒนากอล์ฟคลับแอนด์รีสอร์ทร่วมเป็นสักขีพยานโดยมีการจับรางวัลผู้โชคดีได้รับรางวัลเป็นจักรยานยนต์ Honda 1 รางวัลและมีการมอบรางวัลต่างๆให้แก่ผู้เล่น โดยรางวัลผู้เล่นยอดเยี่ยมได้แก่สันทวุฒิศิลาแร่ ผู้เล่นจากไทยสมิธฮาร์เน็ตที่คว้ารางวัลนี้ไปครอง และเป็นการมอบรางวัลให้แก่ทีมได้อันดับที่ 3 มิตซูบิชิ และเป็นการมอบรางวัลให้กับทีมรองชนะเลิศไทยซัมมิตอีสเทิร์นซีบอร์ดที่คว้าเหรียญเงินไปครอง และมอบถ้วยชนะเลิศให้กับ ทีมไทยซัมมิตฮอร์เน็ตคว้าแชมป์ฟุตบอลรายการสีสันตะวันออกอุตสาหกรรมครับครั้งที่ 3 ต่อด้วยการถ่ายรูปหมู่และกล่าวปิดการแข่งขัน เดี๋ยวเราทิ้งท้ายไปด้วยสัมภาษณ์ทีมไทยซัมมิตฮาร์เน็ตแชมป์ฟุตบอลสีสันตะวันออกอุตสาหกรรมครับครั้งที่ 3 กันครับ
ครับก็ดีใจมากครับที่ได้นักเตะยอดเยี่ยมครั้งนี้ครับ แล้วก็ดีใจที่ได้แชมป์ครับผม
ครับก็ดีใจครับ ทุกคนเหนื่อยซ้อมกันเหนื่อยมาเต็มที่ครับ
ก็ดีใจนะครับที่วันนี้น้องๆเล่นกัน ได้ตามแผนที่วางไว้นะครับอ๋อแฟนบอลวันนี้น่ารักมากก็มากันเยอะนะไม่ได้นัดหมายเลยมากันตอนแรกนึกว่าจะไม่มีมาไม่เยอะวันนี้มากันเยอะมากนะครับปีหน้าเราจะกลับมารักษาแชมป์ครับ
ครับ